สวัสดีครับเรามีแฟนกันไหมนี่เป็นแฟนกันไหมมีนะมีนะมีแฟนผมเนี่ยบ่นกับผมตลอดเลยว่าถ่ายรูปแล้วอ้วนพี่เคยบ่นแฟนไหมว่าทำไมถ่ายเราอ้วนจัง
บ่นค่ะ
บ่อย
ก็มีบ้าง
ประจำครับ
ประจำเลย
เครียดมากเลยเพราะอยู่ในหัวข้อแฟนถ่ายรูปทำไมฉันอ้วนจังวะสถานการณ์ผมเนี่ยตอนนี้คือเดินไปเที่ยวกันแล้วมันก็แบบว่าเฮ้ยเธอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยพอสักพักมันพาผมเดินไปชั่วโมงครึ่งมันให้ผมถ่ายรูปทุกแมตช์1 2 3 1 2 3
ไม่ใช่ถ่ายมา10 กว่ารูปใช้ได้อยู่ประมาณรูปเดียว
แล้วมันเป็นความผิดใครพี่เคยบ่นไหมว่าทำไมถ่ายรูปมันอ้วนจัง
มันก็ต้องเคยอยู่แล้วป่ะ
แล้วพี่ว่าแฟนว่าไง
ขาใหญ่หน้าใหญ่อะถ่ายเห็นเหนียง
ทำไมหน้าบานจัง
ทำไมถึงถ่ายอ้วนน่ะ
ถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่เรื่อยๆค่ะเวลาถ่ายดู compose นิดนึง
ใช่ใช่อันนี้ผมก็เข้าใจแล้วพี่เคยโทษตัวเองไหม
รู้ตัวว่าอ้วนเอง
ก็ไม่บ่นเขา
ก็อ้วนนิดหน่อยก็ได้
แต่ตัวจริงเรา
ก็อ้วน
ถ้าช่างภาพเก่งจริงมันต้องมีมุมที่ถ่ายออกมาผอม
พี่ก็เป็นช่างภาพนะฮะอยากรู้ว่าระยะเลนส์กล้องมันมีส่วนไหมพี่
มันมีส่วนครับก็คืออย่างเลนส์วายอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้แบบบวม
เรามีวิธีแก้ไหม
เรามีมือมีตีนนะพี่มือเราเนี่ยก็นี่เลย
ยกมือไหว้
สวัสดีครับขอโทษครับตีนเราเนี่ยเราก็วิ่งไปเลยวิ่งไปถ่ายใหม่ ดูไว้นะผู้ชายไทยอยู่ไม่เป็นนะ
คนจริงต้องอย่างนี้ถ่ายรูปตอนหนึ่งรูปเนี่ยก่อนจะได้เนี่ยใช้เวลานานไหมกี่รูป
แป๊บเดียวถ่ายเยอะ
ใช้เวลาในหนึ่งช็อตเนี่ยประมาณสัก5 นาทีถึงไหม
ถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชอบอ่ะก็ให้มันกดแบบกดไปรัวๆเดี๋ยวเอามาเลือกเอง
เมมร้องไห้ค่ะ
เมมร้องไห้
20 กว่ารูปเกือบ100รูปได้
ถ่ายเป็นร้อยรูปแล้วค่อยไปเลือกเอา
เป็นร้อย
ไม่ถึงต่อมุมนะ
ต่อมุมนะ
ซึ่งเวลาลงเราก็จะลงอยู่ประมาณ5 รูป
โอ้ยนี่พี่มาถ่ายโฆษณาภาพนี่
ใช่
คนเราอะนะมันจะมีมุมสวยของตัวเอง
ถ่ายให้ดูขายาวๆนะพร้อมปะ
ทำให้พี่ดูดิ45 องศาเอ๊
เอ็นขา
แต่ส่วนใหญ่เราจะลงไปนั่งแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยพี่
ใช่กบเกลื่อนว่าเราอ้วนไง
มีมุมกดหน้าของตัวเองกดหน้าหรือแบบจิกซึ่งบางทีเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราอะใช่แล้วแต่ทำไมรูปออกมามันไม่ใช่วะ
ผิดอะไรตั้งใจถ่ายสุดๆแล้ว
ผมทำดีที่สุดได้เท่านั้นแล้วครับ
ทำดีที่สุดแล้ว ไม่เห็นใจกันบ้างเลยผู้ชายเคยบ่นอะไรกับพี่ไหมแฟนพี่อะ
จะถ่ายอะไรนักหนา
เดินตามก็เหนื่อยอยู่แล้วจะให้ถ่ายรูปให้อีก
ใจเราเข้าใจ
ที่เราทำอย่างอื่นให้เขาแล้วไม่เห็นบ่นเหนื่อย
ทำอะไรอะ
ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ให้กิน
ตอนเช้านะครับผมได้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งมาเขาบอกว่า
ถ่ายมา10 รูปหลับตาประมาณ9 รูป
รูปที่ใช้ได้
มีรูปเดียวแล้วรูปนั้นก็จะเป็นรูปที่แบบขาใหญ่
เคลียร์เรื่องช็อตหลับตาก่อน
อ่ะคือ1 2เนี่ยไม่หลับนะ1 2 3ปุ๊บเลย
หลับ
คือเราจะรู้จังหวะอยู่แล้วถ้า1 2 3ปุ๊บเราจะมาทันที
งั้นแล้วตอนซ้ำพี่เป็นไง
พออยู่บนเตียง ใช่
หนึ่ง
ถ่ายบนเตียง
แต่ประเด็นคือเราสวยแล้วใช่ไหมวิวต้องดีด้วยอย่ามีคนมาบอมรูปเราคือช่วยดูก่อนกดนิดนึงว่าหน้าทุกอย่างเราดีหมดแต่มีลุงวินมอเตอร์ไซค์ยืนอยู่ข้างหลังเฮ้ยมันใช้ไม่ได้
มันก็
ถ้าสมมติเราเห็นแล้วในชัตเตอร์เขาเหนียงมาขาใหญ่ขาสั้นอะไม่มีปากหรอบอกนิดนึงไม่ได้หรอ
สมมุตินะถ้าเราเป็นคนเรื่องมากนะจินตนาการตามนะ1 2แล้วมีคนเหนียง1 2ที่
ช่างภาพอาชีพเขาทำแบบนี้นะ
และก่อนจะได้หนึ่งรูปมันเหนื่อยไงและพอเรายิ่งทำบิวบิวเงี้ยขึ้นไปประเด็นแม่งเสือกหลับตาอีกชิบหาย ผมรู้แล้วทริคเล็กๆแล้วเมื่อกี้ไอ้รูปเนี่ยวิธีการถ่ายไม่ใช่ปัญหาแต่ผมว่าเป็นการพูดระหว่างถ่ายมากกว่าคำพูดเนี่ยสามารถลบล้างภาพได้ถ้าสมมตินะผู้ชายทั่วไป1
การกระทำเราได้
2 3ดูไม่ชอบผมว่าต้องอย่างเงี้ยอาจจะรอดอาจจะรอดนะเน้นว่าอาจจะรอดตัวเองครับจ้าจ้าเดี๋ยวเราจะถ่ายตรงนี้นะเราว่าตรงนี้ข้างหลังสวยมากเลยแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าจะโอเคคนกดไลค์น่าจะเยอะอยู่1
ถ่ายรูปนะ อ่ะ อ่ะ
2 3ตัวเองเลยครับนิดนึงครับครับผม1 เดี๋ยวตัวเองมีครั้งนิดนึงนะ
เอ อ เออ
1 2 3ทำให้ไวทำให้เร็วพูดอย่างนี้ที่ผมพูดไปท่อง
คือวิธีแก้ปัญหาเนี่ยสองคนมันต้องปรับ
เอางี้ดีกว่าปรับที่คนอื่นมันยากทางพุทธศาสนาจะบอกว่าปรับที่ตัวเราเองก่อนผมสรุปเลยแล้วกันเราต้องอดทนมุ่งมั่นทำให้เร็วจบให้ไวพูดครับโอเคจ้ะแค่นี้พอ
อ่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วเขาต้องการความใส่ใจจากเราที่มันเรื่องมากกับแฟนตัวเองเพราะว่าเป็นแฟนเราอ่ะควรที่จะรู้จักมุมสวยของฉันไหมควรที่จะรู้จักเราดีที่สุดไหมก็เลยแบบดูเยอะแต่คือจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ยังเอารูปที่เราถ่ายไปลง
เรื่องนี้แม่งคุยกี่วันก็ยังไม่จบเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติคนแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สนุกมากขอบคุณพี่ๆสองคนด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พบกันเทปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มียาดมไหมคุณ
โอ้หมดแล้วนะ
ติงตุ้งติงตุ้งติงตุ้งติง